60แล้ว70แล้ว2มีเหรียญ2บาทด้วย2 4 6 8 10 Hola สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ Lin เองนะคะ ทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะทุกคน Lin ก็จะพาทุกคนมานับตังค์นะทุกคน โอ้โห บอกว่านับตังค์ก็จะรู้สึกดีเป็นพิเศษนะคะ คืออย่างที่ Lin บอกว่า Lin เปิดร้านอาหารไทยนะทุกคนก็คือ ขายอาหารไทยเป็นร้านเล็กๆนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วที่เม็กซิโกนะคะ อย่างเมืองที่ Lin อยู่อย่างชิวาวาเนี่ย เวลามีลูกค้ามากินข้าวนะทุกคนเขาก็จะนิยมแบบเขาเรียกอะไรเขาจะให้ติปเด็กเสิร์ฟหรือว่าให้ติปเวลาเราไปเสิร์ฟหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเขาพึงพอใจอะไรเขาก็จะให้ติปอาจจะให้เยอะให้น้อยอะไรเงี้ยทุกคนนั่นแหละ แล้วที่เนี่ยก็อย่างที่บอกเขาจะให้ติปอย่างฝรั่งอะเนาะเขาก็จะให้ติปให้อะไรอย่างนี้นะคะ Lin อะเปิดร้านอาหารมาคือก็สักพักแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ติปหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยมันเท่าไหร่นะคะ Lin อะ รู้สึกว่า Lin อะก็นับทุกอาทิตย์นะแต่ว่าไม่ได้จดนะคะลืมจดแล้วก็ยังไม่ได้แบบทำคลิปให้ทุกคนดูแต่วันนี้นะ Lin ก็จะพาทุกคนนะคะมาดูว่าในหนึ่งอาทิตย์ที่ Lin เปิดร้านขายอาหารเนี่ย Lin จะได้ติปกี่บาทนะทุกคน อย่าง ร้านอาหารหลายๆร้านนะทุกคนเขาก็จะมีแบบว่าได้ทุกวันคือเด็กเสิร์ฟเนี่ยได้ถึงแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็ได้ทิปจากลูกค้าทุกวันนะทุกคนแล้วก็เป็นเงินของเขาเองเลยนะแต่ว่าอย่าง Lin เนี่ย Lin เปิดร้านเองใช่ปะของ Lin ก็จะแบบรอให้มันครบอาทิตย์หนึ่งก่อนเพราะว่าถ้ามันเป็นวันมันจะได้น้อยทุกคนแบบว่ามันก็จะได้20 30บ้างต่อวันอะไรอย่างเงี้ยหรือ50บ้างหรือ100บ้างต่อวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ Lin ชอบแบบว่าเก็บให้มันครบ1อาทิตย์แล้วก็นับทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ Lin ก็เลยจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าใน1อาทิตย์ที่ Lin ขายของเนี่ย Lin จะได้ติปกี่บาทนะทุกคนเดี๋ยวมา เริ่มนับกันเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระปุกใส่ติปนะก็จะเขียน propina นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาษาสเปน propina ก็จะเป็นเงินติปนั่นเองนะคะทุกคน เห็นไหม นี่นะคะกระปุกก็จะใส่ในนี้ เดี๋ยวมาลองดูรู้สึกว่าอาทิตย์นี้จะได้เยอะเป็นพิเศษนะคะ <laughs> ลูกค้าช่วงต้นเดือนนะก็จะได้เยอะเป็นพิเศษนะคะแล้วก็รู้สึกว่าลูกค้ามากิน โต๊ะช่วงนี้ช่วงนี้นะก็ติปหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะมา เริ่มนับอะยังไงดีเดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นเงินติปที่ Lin ได้จากลูกค้านะทุกคน อย่างที่ Lin บอกว่า Lin ก็จะแบบเก็บไว้จนครบ1อาทิตย์นะคะ ถึงจะแบบว่า นับนะทุกคนนี่200 200เป็น400แล้วนะทุกคนนี่นะคะ แบงค์ร้อยก็500 แบงค์50 500แล้วใช่ไหม600 600นะคะ700 800แล้วนะคะทุกคนอันนี้800แล้วนะคะ อันนี้แบงค์20นับเหรียญก่อน10 20 30 40 50 60 60แล้ว70แล้ว2มีเหรียญ2บาทด้วย2 4 6 8 10 70 80แล้วนะทุกคน2 4 6 8แล้วก็10 9ใช่ปะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 90แล้วนะทุกคน90แล้วก็2 4 6 8 10 100โอ้โหอาทิตย์นี้ได้ติปเยอะมากนะทุกคน นี่10 20เอ้ยไม่ใช่10 20 30กับอีก70อันนี้เป็น100แล้วนะ100นะคะ อันนี้เมื่อกี้นับได้800ใช่ไหมทุกคน2 4 5 6 7 8 900กับอีก21บาทนะคะ921บาท เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ที่ La Lin นับนะทุกคนก็คือได้921บาทนะทุกคนถือว่าได้เยอะมากเลยนะอาทิตย์นี้นะคะคือ La Lin จะบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นเดือนลูกค้ามากินข้าวเยอะก็จะได้ติปเยอะนะคะ เม็กซิโกนะทุกคนแต่ก่อนที่ La Lin ทำงานร้านอาหารเม็กซิกันใช่ปะ หรือว่าร้านอาหารไทยก่อนหน้านี้นะทุกคน La Lin จะทำงานในครัว แล้วติปอะ ได้ต่ออาทิตย์ก็อยู่ประมาณ200ถึง300เปโซต่ออาทิตย์นะ แล้วก็เพื่อน La Lin ที่ทำงานเด็กเสิร์ฟนะ La Lin จะบอกว่าได้ติปเยอะมากต่อวันแล้วก็ถ้าแบบคิดเป็นอาทิตย์ก็คือเยอะมากแบบ2เท่าหรือ3เท่าของเงินที่ La Lin ได้ต่ออาทิตย์เลยนะเด็กเสิร์ฟที่นี่ได้เงินเยอะมากนะคะนั่นแหละแล้วทีนี้ La Lin ที่นี่นะ อย่างร้าน La Lin เองนะทุกคน ติปเนี่ย ก็ต่ออาทิตย์นะอยู่เฉลี่ยโดยเฉลี่ยเลยนะอยู่ประมาณ200ถึงนี่แหละถือว่าเยอะเยอะที่สุดแล้วนะเท่าที่ La Lin ได้มานะคะคือ921บาทของวันนี้นะ โดยปกติ La Lin ก็จะได้200บ้าง300บ้างทุกคนแต่ว่าอาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะได้เยอะเพราะว่าลูกค้ามากินข้าวเยอะนะคะแล้วก็มีลูกค้าโต๊ะหนึ่งเขามากิน4คน La Lin จำได้เลยติปหนักมากโต๊ะนั้นนะแล้วทีเนี้ย เขาพูดภาษาไทยกับ La Lin เขาก็บอกสวัสดีครับขอน้ำหน่อยได้ไหมเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟแล้ว La Lin ทำคนเดียวทุกคน La Lin ก็จะยุ่งมากเพราะว่า La Lin ต้องเสิร์ฟใช่ปะเราก็ต้องทำกับข้าวทีเนี้ยเขาก็มากินข้าวให้ติป La Lin โต๊ะนั้นนะ ค่ากับข้าวอ่ะ555 บาทเนี่ยจำได้เลย แล้วติป La Lin ประมาณ 300 กว่าบาท เออเกือบเท่าหนึ่งอ่ะคือได้ติปเยอะมากนะคะ ถ้าแบบ ได้เยอะๆหนักๆก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าบางโต๊ะก็คือไม่ได้เลยก็คือแล้วแต่ความเขาเรียกอะไรพอใจของลูกค้านะทุกคนหรือว่าคือบางทีร้านแบบเล็กๆเขาก็จะไม่ให้ติปเหมือนกินข้าวร้านทั่วไปบางคนเขาก็จะไม่ให้นะ แต่ว่าถ้าแบบได้เยอะเนี่ยถือว่าได้เยอะมากนะทุกคนเนี่ยถือว่าเยอะมากนะสำหรับ La Lin นะเพราะว่า La Lin ไม่เคยได้ติปเยอะขนาดนี้เลยนะทุกคนเนี่ย900 กว่าบาทโอ้โหเยอะมาก อันนี้คือแบบวันนี้คือเอามาให้ทุกคนดูนะคะว่า หลังจากเปิดร้านแล้ว ในแต่ละอาทิตย์ La Lin ได้ติปเท่าไหร่นะอันนี้เป็น 921 เปโซ ในหนึ่งอาทิตย์ อาจจะได้น้อยกว่านี้นะทุกคนก็เฉลี่ยอย่างที่ La Lin บอกว่าบางอาทิตย์จะอยู่ 200 ถึงวันนี้ก็ประมาณ 900 กว่าบาท โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้แหละ 200-300 400 แต่ว่าวันนี้ถือว่าเยอะมากนะ <laughs> ก็ดีใจนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเงินที่สำหรับใช้ในหนึ่งอาทิตย์ของ La Lin นะ แบบว่า La Lin ก็จะเอาติปอะไว้ใช้แต่ละอาทิตย์อะอย่างเงี้ยอยากกินข้าวหรือว่าเอาไว้ซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวก็จะเป็นเงินที่ เงินติป แต่ว่าเงิน ที่ได้จาก เปิดร้านหรือว่าขายอาหารอะไรเงี้ยก็จะเอาไว้แบบจ่ายค่าเช่า จ่ายค่าซื้อของอะไรต่างๆ อะไรเงี้ยก็จะเป็นเงินส่วนนั้น แต่เงินนี้ก็จะเป็นแบบเอาไว้แบบกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออดีใจนะได้เงินเยอะนะ ถือว่าเยอะมาก ได้ติปโต๊ะนั้นโต๊ะเดียวแบบเขามาที่ไรโต๊ะติปหนักมากตรงนั้นนะคะ La Lin จำได้ลูกค้า La Lin โต๊ะนั้นอ่ะเวลาเขามานะเขาจะมาแบบเดือนหนึ่ง ไม่แน่ใจเดือนหนึ่งน่าจะสักสองครั้ง แต่ว่าติปเขามากันเพื่อนหลายคนแล้วติปหนักมากตรงนั้นนะโอ้ยดีใจอะได้เงินเยอะนะนั่นแหละก็เอามาให้ทุกคนดูนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูว่าที่นี่ได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยว La Lin ก็จะมีแบบมีเรื่องอื่นๆ หรืออะไรอื่นๆ มาให้ทุกคนได้ดูอีกได้เห็นอีกแน่นอนนะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็คงขอตัวก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ